สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้มีคอลัมน์ดีๆมาให้ฟังกันนะครับมาให้อ่านกันเป็นคอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดของคุณสันติสุข มะโรงศรีนะครับจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับประจำวันจันทร์ที่12ธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของกองสลาก หัวข้อที่ให้ไว้คือกองสลากจริง กับกองสลาก plus คู่แข่ง หรือคู่ค้า หรือว่าคู่แฝดมหัศจรรย์กันแน่ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ โลกในยุคนี้นะครับยุคที่การซื้อขายหวยผ่านมือถือมันทำได้อย่างสะดวก ทำได้อย่างง่ายดาย โลกแบบนี้นี่แหละครับ มันกำลังทำให้มหาอำนาจสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องเปลี่ยนโฉมหน้าไปนะครับ และก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องตรวจสอบด้วยซ้ำไปว่าเอกชนบางรายอย่างเช่นกองสลาก plus ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเอามาขายต่อโดยทำยอดขายต่องวดเนี่ย ได้เงินถึง 18,000 กว่าล้านบาททำได้ยังไง ขายสลากวันเดียวมากกว่า4ล้านฉบับทำได้ยังไงอ้างว่าสามารถจ่ายเงินปันผลได้ร้อยละ 1.25 ต่อเดือนหรือร้อยละ 15 ต่อปีแล้วปันผลได้ทุกเดือนทุกเดือนนั้นทำได้ยังไง คุณฟังที่รักครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยดำเนินนโยบายจัดสรรสลากยังไงครับถึงได้เปิดช่องให้เอกชนสามารถทำมาหากินได้อย่างมั่นคงถึงขนาดนั้นแหละครับเพราะอะไร ขณะที่สลากดิจิตอลซึ่งขายผ่านแอปเป๋าตัง80 บาทเนี่ยมีไม่พอขาย กองสลากจริงเนี่ยควรจะมีการจัดสรร ให้เพียงพอกับผู้คนจำนวนมากหรือไม่ พอไม่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อผ่านแพลตฟอร์มเอกชนรายใหญ่ที่สุดก็คือกองสลาก plus ใช่ไหม ในราคาบวกค่าบริการเพิ่มอีกประมาณ22 บาทต่อฉบับนะครับและก็บวกภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปอีกแปลว่าอะไร แปลว่าผู้ซื้อเนี่ยต้องจ่ายเฉลี่ยแล้ว ฉบับละ103 บาททีเดียวนะครับ ประการที่1ครับเมื่อวันจันทร์ที่27ธันวาคม2564เมื่อปีที่แล้วเนี่ย สันติสุขบอกว่าผมเคยเขียนบทความเรื่องของการล้างไพ่ตัวแทนขายลอตเตอรี่ในคอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดคอลัมน์นี้แหละครับเคยเขียนไปแล้วผมเคยบอกไปแล้วว่าผมแน่ใจ ว่าการแก้ปัญหาลอตเตอรี่ขายแพงเกินราคาเนี่ยมันไม่มีทางทำได้จริงหรอกครับตราบใดก็ตามที่ใช้ระบบตัวแทนจำหน่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่มันไม่เหมือนสินค้าทั่วไปไงล่ะครับมันเล่นกับความหวังของคนซื้อตราบใดก็ตามที่ผู้ซื้อมีความคาดหวังว่าลอตเตอรี่ที่ตนซื้อจะถูกรางวัลไม่ว่าจะด้วยการได้มาซึ่งเลขเด็ดอะไรก็ตามแต่ มันก็มีคนพร้อมจะจ่ายในราคาที่แพงกว่าหน้าสลากไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเพราะอะไรครับเพราะคาดหวังลึกๆว่าจะมีผลตอบแทนสูงกว่า80 บาทอย่างไรแหละครับ แต่เอาละครับก็ขอสนับสนุนมาตรการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาประกาศออกมาล่าสุด3เรื่องขอสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะการขายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่อมาก็คือสลากดิจิตอลผ่านแอปเป๋าตังนั่นแหละครับ เพราะอะไร เพราะมันเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ซื้อยังไงล่ะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้มีตัวแทนจำหน่ายที่พร้อมที่จะขายในราคา80 บาทเพิ่มมากขึ้นซึ่งดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแน่นอนอันนี้ดีกว่าแน่นอนนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ ปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับสลากกินแบ่งรัฐบาลราคา80 บาทนี่มีแล้วจริงๆนะครับซื้อผ่านทางมือถือแอปเป๋าตังซึ่งก็คือสลากดิจิตอลงวดละ16ล้านฉบับนั่นแหละครับ ขณะเดียวกันก็ปรากฏว่ามีการใช้แพลตฟอร์มขายสลากออนไลน์ของเอกชนอย่างกองสลาก พลัส ซึ่งเชื่อไหมครับว่าเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วกระทั่งงวดล่าสุดเนี่ยขายได้เพียงวันเดียว4ล้านใบด้วยกัน กองสลาก พลัส กำลังจะฉลองครบรอบ2ปีผู้บริหารของกองสลาก พลัส เปิดเผยเองนะครับว่าตนไม่ได้โควต้าจากกองสลากแม้แต่ใบเดียวนะครับ ยอดขายสลากงวดล่าสุดเนี่ยวันเดียว4ล้านกว่าฉบับยอดขายในปีนี้ประมาณ 18,000 ล้านบาท มีลูกค้าที่ register ในระบบของตนเนี่ย4ล้าน9แสนคนด้วยกัน และในแต่ละวันแต่ละวันจะมีลูกค้าสมัครใหม่เข้ามาประมาณ 10,000 คนถึง 30,000 คน แล้วก็ยังอ้างอีกต่างหากว่าสามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้ร้อยละ 1.25 ต่อเดือนหรือว่าร้อยละ 15 ต่อปีแล้วปันผลได้ทุกเดือนด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นหุ้นส่วน นี่แหละครับ จากข้อมูลข้างต้นเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับต้องเรียกว่ากองสลาก พลัสที่เติบใหญ่ในทางธุรกิจอย่างรวดเร็วเหลือเกินคือภายเวลาแค่2ปีแค่นั้นเองเริ่มแรกก็ได้ความสามารถที่มองเห็นและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากช่องว่างทางการตลาด แต่ปัจจุบันเนี่ยกองสลากจริงสามารถจัดการขายสลากดิจิตอลผ่านแอปเป๋าตังในราคา80 บาทแต่ทำไมล่ะครับถึงยังปล่อยให้มีค่าเช่าทางเศรษฐกิจหรือที่เรียกว่า Economy Rent ผลประโยชน์ส่วนเกินเปิดช่องให้เอกชนบางรายเนี่ยได้เข้ามาแสวงหาความมั่งคั่งต่อไปได้อีกล่ะครับ แสวงหาบนพื้นฐานการที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องจ่ายรวมค่าบริการแล้วมันก็แพงกว่า80 บาทอยู่ดีนั่นแหละครับ เอาอย่างนี้ลองคิดดูกันแล้วกันว่ามูลค่าที่ประชาชนจ่ายในการซื้อสลากสูงขึ้นไปกว่าร้อยละ28แต่ส่วนแบ่งรายได้ เข้าแผ่นดินของรัฐเนี่ยยังเท่าเดิมตามกฎหมายนะครับเพราะว่าได้รับแบ่งจากยอดราคาหน้าสลากในราคา80 บาทเท่าเดิมนั่นแหละครับ รัฐเสียผลประโยชน์ประชาชนจ่ายแพงกว่าที่ควรจ่ายทั้งที่รัฐมีช่องทางคือสลากดิจิตัลผ่านแอปเป๋าตังอยู่แล้วทำไม นี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับจะดีแค่ไหนล่ะครับมันจะแฟร์แค่ไหนล่ะครับถ้าเกิดผู้บริโภคเนี่ยสามารถซื้อสลากผ่านแอปเป๋าตังในราคา80 บาทโดยที่ไม่มีค่าบริการเพิ่ม ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อแล้วก็หมด หรือว่าต้องแย่งกันซื้อแล้วก็หมด แพลตฟอร์มเอกชนที่ไม่ได้ซื้อสลากไปจากกองสลากจริงแม้แต่ใบเดียว แต่กลับมีสลากมาขายมากมายในราคาบวกค่าบริการเฉลี่ยแล้ว 100 กว่าบาทต่อฉบับทำกำไรได้อู้ฟู่เงินสะพัดเพราะฉะนั้นการที่กองสลากจริงบริหารจัดการมีสลากขายผ่านแอปเป๋าตัง 80 บาทเอาไว้แค่ 16 ล้านใบต่องวด ซึ่งไม่พอขายเนี่ยนะครับขายไม่กี่วันก็หมดเกลี้ยงเนี่ยนะครับ แต่กลับปล่อยให้กองสลาก พลัส จัดหาสลากมาขายในแพลตฟอร์มของตัวเองในราคาบวกค่าบริการ100 กว่าบาท งวดละหลายล้านฉบับจนเติบโตเป็นยักษ์ใหญ่มหาอำนาจเอกชนในตลาดสลากดิจิทัลในวันนี้เนี่ยนะครับมันเข้าข่ายไหมครับ เข้าข่ายว่าเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนไหมครับ ก็ในเมื่อการบริหารจัดการให้มีสลากดิจิตอลขายในราคา 80 บาทผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนอะไรเพิ่มขึ้นมากมายเพราะว่ามีการวางระบบเอาไว้หมดแล้วเนี่ยนะครับ ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงแอปเป๋าตังก็มีมหาศาลมากกว่า 30 ล้านคนด้วยกันซึ่งมากกว่าลูกค้าที่ลงทะเบียนเอาไว้กับกองสลาก พลัส นะครับ และที่สำคัญครับลูกค้าของกองสลาก พลัส เกือบทั้งหมดเนี่ยก็สามารถเข้าถึงแอปเป๋าตังได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดกองสลากจริงเติมสินค้าเข้าระบบสลากดิจิตอลให้มันมากขึ้นเนี่ย ผู้บริโภคย่อมหาซื้อได้ในราคา 80 บาทมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องจ่ายแพงกว่าในระบบเอกชนและทำไมไม่ทำล่ะครับ ไปปล่อยให้เอกชนเขาได้รับ Economy Rent ต่อไปเรื่อยๆเลยครับเพราะอะไร นโยบายแบบนี้เนี่ยนะครับย่อมถูกสงสัยได้นะครับว่าเป็นการปล่อยให้กองสลาก พลัส เนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นคู่แฝดของกองสลากจริงในตลาดสลากดิจิตอลซึ่งนับวันจะขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆใช่หรือไม่นี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของค่าบริการ คุณผู้ฟังที่รักครับ สำหรับพ่อค้าสลากรายย่อยที่เดินขายเนี่ย ยังน่าเห็นใจนะครับแล้วก็เข้าใจได้ว่าเขามีค่าบริการเพราะว่าเขาเดินบริการขายตามสี่แยกตามตลาดตามถนนในหมู่บ้าน คือนอกจากต้นทุนสลากที่รับมาแล้วเนี่ยมันยังมีค่าที่เรียกว่าค่าเหนื่อย ค่าตากแดดค่าครีมกันแดดค่าสูดมลพิษค่าความเสี่ยงขาดทุนอย่างนี้เป็นต้นอีกเยอะแยะเลย ส่วนสลากดิจิตอลที่ขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยผู้ซื้อสามารถซื้อได้ในราคาไม่เกิน80 บาทอย่างแน่นอนสะดวกมาก เพราะว่าสลากที่ขายเนี่ยมันคือสลากที่พ่อค้ารายย่อยเนี่ยทำสัญญาซื้อจากกองสลากโดยตรงนะครับแล้วก็ฝากกองสลากนั่นแหละครับขายให้เพราะฉะนั้นผู้ค้าเจ้าของสลากจึงไม่ต้องเหนื่อยครับในการไปเร่ขายไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากินอย่างอื่น แต่สลากที่ขายผ่านแพลตฟอร์มของเอกชนเอามาจากไหน ในเมื่อยอมรับว่าไม่ได้มีโควต้าซื้อจากกองสลากจริงเลยแม้แต่ใบเดียวนี่คือคำถาม แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าไปใช้วิธีการรวบรวมซื้อต่อมาจากพ่อค้ารายอื่นๆใช่ไหมครับ แล้วก็นำมาขายต่อผ่านแพลตฟอร์มของตนเองใช่ไหมครับ คำถามคือรวบรวมสลากมาจากไหนนะครับมากมายมหาศาลขนาดนั้นเอามาจากไหน ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับถ้าเกิดซื้อมาแพงกว่า80บาทก็ตอกย้ำชัดเจนนะครับว่าเจตนาหรือไม่แหละครับว่าวางแผนไปรวบรวมสลากมาในราคาแพงกว่าหน้าสลาก โดยรู้อยู่แล้วว่าต้องเอามาขายเกินกว่าราคาหน้าสลากแม้จะอ้างว่าราคาสลากคือ80บาทที่เหลือเป็นค่าบริการบวกกับภาษีแต่วิญญูชนเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ ย่อมพิจารณาได้นะครับว่าการค้าขายการทำธุรกิจปกติทั่วไปต้นทุนสินค้ารับมา94บาทเพราะไปซื้อต่อมาอีกทอดหนึ่งจะมาขายในราคา80บาทได้ยังไงล่ะครับ เว้นแต่จะอ้างว่าราคา80บาทส่วนที่เกินไปคืออะไรคือค่าบริการอื่นๆเพื่อหลบเลี่ยงข้อครหาว่าขายราคาแพงกว่าหน้าสลากใช่หรือไม่ อันนี้ไม่ผิดพรบคอมใช่หรือไม่ เอาละครับสันติสุขบอกว่าเรื่องของราคาต้นทุน กองสลาก พลัสเนี่ยเคยเปิดเผยเอาไว้เองหลายครั้งแล้วอย่างเช่นว่าราคาสลากงวดวันที่16ตุลาคม2564ตอนนั้นกองสลาก พลัสนี่เปิดขายแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้บริการลูกค้าอย่างเต็มที่เขาขายในราคา99บาท แบ่งเป็นอะไรบ้างคือราคาต้นทุนเนี่ย94บาทบวกค่าบริการอีก5บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยกองสลาก พลัสชี้แจงบอกว่าทำได้ แล้วก็ชนะคดีมาแล้วด้วยการจ่าย VAT หรือ VAT มูลค่า190กว่าล้านบาทจ่ายไปแล้วด้วยนะครับก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดกองสลากจริง เห็นว่าทำได้ตามนี้จริงๆเนี่ย ต่อจากนี้ไปก็ต้องเลิกไปจับพ่อค้าแม่ขายที่เขาขายสลากในราคาเกินกว่า80บาทนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเขามีต้นทุนค่าบริการเหมือนกันเพียงแต่ว่าขาย ไม่ได้ขายผ่านแพลตฟอร์มสวยหรูเท่านั้นเองพ่อค้าสลากที่เขารับเขารวบรวมสลากมาจากรายย่อยแล้วนำมาวางขายในราคาแพงกว่า80บาทนี่ก็เหมือนกัน ถ้าก็เปิดขายผ่านเว็บไซต์ก็ถือว่ารอดใช่ไหมครับ เพราะว่าเขามีสลากต้นฉบับจริงเนี่ยเก็บเอาไว้ด้วยวางหน้าแผงกันเลยด้วยซ้ำไปเขาก็ย่อมขายบวกค่าบริการได้เกิน80บาทอีกต่างหากอย่างนั้นหรือเปล่าครับ กลายเป็นว่าสลากแพงกว่า80บาทถ้าเกิดใส่สูตรลงแพลตฟอร์มก็ทำได้โดยอ้างค่าบริการอย่างนั้นเหรอครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับพันโทหนุน สันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เพิ่งจะบอกนะครับว่าจะยังคงเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบการจำหน่ายสลากของตัวแทนจำหน่าย และผู้ซื้อจองล่วงหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำสลากไปจำหน่ายต่อให้กับแพลตฟอร์มเอกชนต่างๆหรือ ไม่ได้จำหน่ายด้วยตนเองย้ำนะครับขีดเส้นใต้ตรงนี้ โดยจะมีการตรวจสอบสลากที่ถูกรางวัลจากการที่นำสลากนั้นมาขึ้นเงินรางวัลซึ่งถ้าหากพบว่าเป็นสลากของตัวแทนจำหน่ายหรือผู้ซื้อจองรายใดก็จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ และก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่นะครับตรวจสอบการจำหน่ายสลากรวมไปถึงการเบิกสลากจากที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องด้วย รวมถึงการจำหน่ายสลากของสมาคมต่างๆองค์กรให้เป็นไปตามเงื่อนไขหลักและก็หลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัดนะครับแต่จนบัดนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ กองสลาก พลัส ยังประกาศชัดเจนว่าไม่ได้โควต้าจากกองสลากรัฐบาลแม้แต่ใบเดียว แต่มีสลากมาขายงวดละหลายล้านฉบับยอดขายปีนี้ 18,000 ล้านบาทแถมกำลังจะขยายกิจการใหญ่โตออกไปอีกเรียกว่าไม่ไว้หน้ากองสลากจริงเลยนะครับ